ดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ เมื่อวานไป lkea มา สนุกมาก ของเยอะแยะมากเลย ไอ้ทั้งผ้าห่ม ผ้าห่มหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝน โอ้เยอะแยะสารพัด มีหมอนนอนตะแคงนอนหงาย โอ้เยอะแยะไป lkea มา แต่ของอย่างหนึ่งมันแพงมาก เลยไม่ซื้อมา นั่นก็คือ เตียง แล้วก็ผ้าปูที่นอน แพงมากเป็นพันอ่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเมื่อวานเราซื้ออะไรกันบ้าง เมื่อวานเราซื้อที่ทำน้ำแข็งมา นี่ หกสิบเก้าบาท รูปหัวใจ สวยไหม แต่เราจะไปทำช็อกโกแลต จะกินกันเลยไหมน่ากินไหมล่ะ อยากกินไหม แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสีชมพู มีของอย่างหนึ่งที่จะมาเสนอแนะ อันนี้ ของมาจากสวีเดน อร่อยมาก ลองไปซื้อกันดูที่ lkea ของมาจากสวีเดนแท้ๆ ดูได้เลย เห็นไหม จากสวีเดน ต้องเขย่าก่อนกิน ไม่งั้นเกลือจะเกลือมันอยู่ข้างล่าง ไม่งั้นมันจะไม่ถึงข้างบน วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ไปแล้ว ไอ้แมวมันกวน บ๊ายบาย